โอเคครับผมวันนี้นะครับต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับก็กลับมาอยู่ผมช่องโฮมซิปกันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งในวันนี้ครับผมนะเราก็มาอยู่กับเจ้า AMX-10RC ครับผมนะซึ่งเจ้ารถถังคันนี้นะครับผมนะก็จะจัดอยู่ในประเภทยานเกราะนะครับผมนะก็จะมีความอึดทนทานนะครับผมนะ ซึ่งข้อดีของเจ้ารถถังคันนี้ครับผมนะก็จะมีความอึดทนทานนะครับผมนะแล้วก็มีพลังโจมตีที่รุนแรงครับผมนะแต่ว่าข้อเสียก็คืออัตราการยิงต่ำนะครับผมนะเพราะว่าเจ้ารถถังคันนี้เนี่ยมันยิงได้แค่ทีละนัดนะครับผมนะโอเคครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในส่วนของอาวุธของเจ้าคันนี้ครับผมนะ ซึ่งรถถังคันนี้ครับผมนะก็จะมีอาวุธอยู่3อย่างครับผมนะนั่นก็คือปืนหลักนะครับผมนะก็คือกระบอกนี้ครับผมนะเป็นปืนต่อต้านรถถังครับผมนะ รุ่น Advance 5นะครับผมนะก็จะมีพลังโจมตีอยู่ที่ 5,442 ครับผมนะแต่ว่า มันยิงได้แค่ทีละนัดนะครับผมนะต่อมาก็จะเป็น ปืนกลนะครับผมนะ damage อยู่ที่ 76นะครับผมนะต่อมาก็จะเป็น ขีปนาวุธนะครับผมนะอยู่ที่ 5,435 นะครับผมนะ damage ก็จะใกล้เคียงอาวุธหลักแล้วผมนะอาวุธหลักเนี่ยยิงไปเนี่ยเหมือนได้ยิงจรวดออกไปนะเพราะว่า damage มันพอๆกันนะผมนะซึ่งอาวุธทั้งสองอย่างเนี้ย ก็น่าจะมีกันทุกคันนะผมนะซึ่งคลิปเมื่อวานที่ผมเล่นเนี่ยก็มีเหมือนกันนะที่เป็นปืนกลแล้วก็มีจรวดนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นอาวุธเสริมพื้นฐานนะผมนะที่ต้องมีทุกคันนะ ก็คือปืนกลกับ ขีปนาวุธ missile นะผมนะ แล้วก็ลืมบอกไปนะผมนะข้อดีของเจ้ารถถังคันนี้อีกอย่างหนึ่งนะผมนะก็คือมันวิ่งเร็วมากเลยนะผมนะ โอเคครับนะก็เดี๋ยวเขาจะ เข้าไปเล่นกันเลยนะผมนะตอนนี้ผมก็เข้าไปเล่นในโหมด rank ได้แล้วผมนะเลเวลผมถึงแล้วนะ โอเคนะเดี๋ยวก็จะเข้าไปเล่นโหมดบันไดนะครับนะ โอเคครับ มาครับ ในด่านแล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบ โหมดยึดจุดนะครับผมนะ นี่นะวิ่งเร็วมากเลยนะ โอเคครับ เราก็อุ๊ยอะไรเนี่ยชนหิน <laughs> โอ้มาถึงก็ลางไม่ดีนะชนหิน ข้อดีคือ มันทั้งอึดถึกทนวิ่งเร็วแต่ว่าข้อเสีย ก็คือมันค่อนข้าง ยิงแบบยังไงอะ อัตรายิงมันค่อนข้างต่ำนะเพราะว่ามันยิงได้ทีนัดนะครับผมนะ แต่ข้อดีมันคือ damage แรงไง มาครับเราก็ ไปยึดจุดกันก่อนนะ ตอนนี้ยังไม่เจอใครครับผมนะเราก็ เข้าไปยึดจุดก่อนนะผมนะ แล้วก็ เข้ามา ยึดจุดกันก่อน เดี๋ยวพอยึดตรงนี้เสร็จเดี๋ยวก็ไปตรงกลางครับผมนะ แต่ว่า ตรงยึดจุดที่3นี้ก็น่าจะโดนศัตรูยึดไปปะ ยังนะยังครับแต่ว่า ผมเจอคันหนึ่ง โดนไหมโอเคครับผม จรวดค่อนข้างแรงนะอาวุธหลักนะอาวุธหลักอะค่อนข้างแรงนะเมื่อกี้ยิงเข้าไปเดียว เหลือครึ่งหลอดเลยนะ เพราะว่ามัน damage ต้องเท่าไหร่นะ5,000เนาะ มา เนี่ย test เลยนี่โอ้แรงจัด ทีเดียว ทีเดียวนะทีเดียว มาครับยิงไปเลย โอเคโอเคสวย ค่อนข้างแรงนะปืนหลักค่อนข้างแรงครับผมนะ 5,000 เลยนะ อุ้ยอันนี้วืดอันนี้วืด โอเคครับเรายึดจุดที่1เสร็จแล้วต่อไปเราก็ ไปยึดจุดที่2เลย ย้ำเลย ยิงปืนหลักเหมือนได้ยิงจรวดไปนัดหนึ่งนะเพราะว่ามันแรงพอๆกันเลยนะ มาครับผม เราก็ไปตรงกลางดีกว่าตรงกลางมีปาร์ตี้กันนะนัวกันนัวกัน ต้องขออภัยในการพูดด้วยนะครับผมนะเพราะว่าผมเป็นคนที่ พูดแล้วมันแบบยังไงอะ ติดๆขัดๆนะแต่ว่าผมจะพยายามพูดให้ถูกนะ เพราะว่าบางทีผมแบบ พูดไปแล้วมัน ติดๆขัดๆไง โอเคครับมาตรงนี้เราต้องได้สักศพหนึ่งนะ นู่นเลย โอ้เขาอยู่นู่นกัน เฮ้ย ไกลไปนะไกลไปครับ เดี๋ยวผมจะ ขยับไปใกล้ๆก่อนนี้นะ มาครับผม อ๋อในหญ้านี่ซ่อนได้ใช่ไหมว่ามันมีสัญลักษณ์ตาขึ้นนะ แป๊บหนึ่ง เนี่ยเดี๋ยวเครื่องบินเนี่ย จะโดนผม แล้วอยู่ไกลไปแป๊บหนึ่ง เฮ้ยคันนี้ นี่คันนี้ก่อน คันนี้มันมาอยู่ข้างหน้าผมพอดีเลย สวยครับ คันนี้เลย โอ้โหนิดเดียวเกือบตาย เพื่อนยิงหน่อยดิ เพื่อน โอ้โหเพื่อนไม่มีกระสุนกันได้ไงวะ โอเคโอ้โหโคตรแรงอ่ะโคตรแรงอ่ะจริงนะ ปืนหลักโคตรแรงอ่ะ ปืนหลักในของจริงเลยนะ แรงจัดอ๋อก็คืออยากจะโดน อยากจะโดนว่างั้นเถอะ เอาไปดิ อุ้ย เฮ้ยยางแตก โอ้โหแล้วเพื่อนมาบัง สวย เฮ้ยตรงไหนหน้าหลังวะเนี่ย <laughs> ผมสับสนรถถังนะว่าตรงไหนมันหน้าหลังกันแน่ โอเคครับผม อุ้ยโคตรแรงนะคันนี้ damage ต้องเท่าไหร่นะ 5,000 โอเคครับผม ได้ด่านละ มาครับด่านนี้ผมก็น่าจะได้เล่นเป็นครั้งแรกนะด่านนี้นะ มาครับแล้วก็ ไปอย่าง จุดที่2ครับเราไม่ต้องกลัวนะเพราะว่า รถเรามันค่อนข้างที่จะทนทานนะ ถ้าโดนอะไรยิงมันเนี่ยเราก็สวนได้ผมนะ นี่เครื่องบิน เห็นแล้วอยากขับเครื่องบินด้วยเลย รอก่อนนะเดี๋ยวผมได้เครื่องบินเมื่อไหร่เดี๋ยวผมเอามาเล่นให้ดู ตอนนี้ ดูรถถังไปก่อน <laughs> คันนี้อะไรเนี่ยรถแฮมเมอร์เหรอ มาครับจุด อยู่ใกล้ๆมาเพื่อนมารวมกัน อยู่ไหนกัน มันบอกนะว่ามีศัตรูแถวนี้แต่ว่าผมยังหาเขาไม่เจอไง เฮ้ย โดนไหมโอ้โห เขาหลบเนินไปก่อนนะ ไม่งั้นได้ศพ ไม่งั้นได้ศพ อยู่ไหนกัน แป๊บนึงผมเข้าวงก่อน เข้าวงครับภารกิจ ต้องมาก่อน ยิงเข้าไปครับยิงเข้าไปยิงเข้าไป ยิงเข้าไปครับ เอาเพื่อนมันมาอยู่ตรงนี้ไปกระจุกทำไมหรอ แยกแยกกันแยกแยกกัน เอ้าบัดดี ฝั่งครึ่งรอด โอเคได้หนึ่งคิวแล้ว คิวแรกของด่านนี้นะ โอเคครับมาตอนนี้เรา เหลืออีกครึ่งวงนะก็จะยึดจุดตรงนี้เสร็จแล้วมา ตรงนี้แล้วก็ หานะหาว่าจะมีใครเข้ามาหรือเปล่านะใครเข้ามาแล้วก็ยิงเลยนะ ตรงนั้นก็มีคนไปยึดแล้วนะ ฝั่ง ศัตรูนะมีคนไปยึดแล้ว นี่อะไรเนี่ย เครื่องบินปะ เครื่องบินครับ เหลือครึ่งอันครึ่งหลอด โอเค ใครทำ damage วะต้องขอบใจนะ ได้ลาดเลย <laughs> ลาดคิวลาดคิว อุ้ย เราจุดเสร็จแล้วครับไปแล้วก็ ไปจุดต่อไปครับ อุ้ย ใครวะยิงผมหน้าสั้นเลย เอ้า มาดิ เอ้างง งง งงว่าเฮ้ยแรงจังวะ นี่ไงอยากลองของ <laughs> โอเคครับเฮ้ยใครวะเครื่องบินปะไอ้พวกที่ยิงแล้วไม่เห็นตัวเนี่ยผมก็ตีว่าเครื่องบินนะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเรา โอ้โห กระสุนหมดพอดีเลย ยิงเข้าไปครับยิงเข้า เรียบร้อย เรียบร้อยครับอุ้ยไอ้คันนี้ยังไงเนี่ย ยิงดิ มาดิครับ ผมจ่อรอเลย อ้าวหนี หนีไปไหนหนีไปไหนตกใจไงว่าเอ้ย รถถังคันนี้มันแรงวะหนีก่อน หนีไม่ทันแล้วครับ เพราะว่า damage พี่มันจัดไง เฮ้ยใครวะ โอ้โห ยิงทะลุรั้ว ไปครับผม จุดนู้นไม่มีใครไปยึดเลยนะ อยู่ไหนวะจุด น่าจะอยู่ข้างบนเลยนะจุด โอ้โหอยู่ข้างบนครับผม มาครับ เราไปยึดจุดกัน ไม่มีใครมายึดเลยนะ โอเคครับผมถึงที่หมายละ เดี๋ยวยึดตรงนี้เสร็จเดี๋ยวผมไปนัวต่อ อย่างน้อยยึดได้สัก2จุดก็ยังดีนะ นะครับ ตอนนี้เราก็รอนะ รอจนกว่าจะเสร็จ นั่นไงเพื่อนนั้นอยู่นู้นแต่ว่าทำไมไม่มายึดด้วย ไม่มายึดนะ โอเคครับผมนะ สำหรับยึดจุดก็น่าจะเป็นการแบบ ยึดได้2จุดก็ชนะแล้วครับผมนะ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับนะสำหรับเจ้า AMX-10RC นะครับผมนะ ซึ่งข้อดีของเจ้าคันนี้ครับผมนะ ก็จะมีความทนทานที่สูงนะครับผม มีพลังการโจมตีที่สูง แล้วก็เคลื่อนที่ได้เร็วครับนะ แต่ว่าข้อเสียของเจ้าคันนี้ก็คือมีอัตราการยิงที่ต่ำนะครับผมนะ เพราะว่าปืนหลักมันเนี่ยยิงได้แค่ทีละนัดนะครับผมนะ แต่ว่ามันแลกมากับ damage ที่สูงครับผมนะ โอเคครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับนะ ผมก็ต้องขอตัวจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับนะ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับ